แม่ ยาย ยายครับ แม่ครับ นี่ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าพวกเขาจะทำถึงขนาดนี้ ยึดบ้านพวกเราไปเลยเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ พวกมันน่ะเลวที่สุดเลยรู้ไหม แถมมันยังโทรเรียกตำรวจมาจับพวกเราอีกนะ ก่อน ก่อนต้องให้แม่กับยายซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก่อนนะ
ผมว่าคงไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าที่นี่จะเป็นที่แรกที่ตำรวจจะมาค้นนะครับ
ถ้างั้น ก่อนก็ต้องหาที่ใหม่ให้ยายกับแม่หลบซ่อนตัวสิลูก
ยายครับ แม่ครับ ผมว่าทางออกที่ดีที่สุด แม่กับยายมอบตัวดีกว่าไหมครับ
นี่แกพูดอะไรออกมาฮะก่อน แกจะให้แม่กับยายไปนอนในคุกเหรอ
ยายครับ ใครจะอยากส่งแม่กับยายตัวเองไปอยู่ในคุกล่ะครับแต่นี่มันคือทางออกที่ดีที่สุดครับยายถ้าเราหลบหนีโทษจะยิ่งหนัก แต่ถ้าเรายอมมอบตัวโทษจะเบาลงนะครับ
แม่ ตบก้อนทำไมอ่ะ
กล้าได้ยังไง ถึงจะให้ฉันสองคนไปติดคุก ฉันเป็นยายแกนะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรผิดมา แกก็ต้องเข้าข้างฉัน แกต้องช่วยฉันสิ
เราทำผิดกันมามากแล้วนะครับ ทำสิ่งที่ถูกต้องบ้างเถอะนะครับ
ไอ้เนรคุณ นี่แกโดนไอ้บ้านนั้นมันล้างสมองมาแล้วใช่ไหม มันสั่งให้แกมาจับฉันกับแม่ใช่ไหม
ยายครับ
อ่อน ไปกันเถอะ
ยาย ยาย
มันไม่ใช่พวกเราแล้ว มันเป็นพวกของศัตรู
แม่ครับยายครับ ตั้งใจฟังผมดีๆนะครับ ถ้าเราต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้อยู่ตลอด วันหนึ่งแม่กับยายไม่มีเงินใช้ ไม่มีข้าวกิน จะอยู่กันได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องโดนจับได้อยู่ดีแล้วถึงตอนนั้นโทษจะยิ่งหนักกว่านี้ เราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยนะครับ ยอมมอบตัวเถอะนะครับ ผมสัญญาครับว่าผมจะหาทนายที่เก่งที่สุด มาสู้คดีถึงที่สุดเลยครับ
แม่ ก่อนพูดถูกนะแม่
แกสัญญาแล้วนะ
สัญญาครับ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ยายจะนั่งรอตำรวจอยู่ที่นี่แต่ว่าก่อนที่แกจะโทรแจ้งตำรวจ ช่วยโทรสั่งอาหารดีๆอร่อยๆแพงๆมาให้ยายกับแม่กินหน่อยได้ไหม เพราะว่า ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหน ยายกับแม่จะมีโอกาสได้กินของดีๆแบบนี้อีก แล้วก็ ขอน้ำแดงโซดาเย็นๆให้หน่อยแล้วกันนะ ยายน่ะ หนีจนเหนื่อยจนน้ำตาลตกไปหมดแล้วนะลูก
ได้สิครับยาย ผมโทรสั่งให้นะครับ มิน ตอนนี้แม่กับยายผมอยู่ที่คอนโดแล้วนะ เขายอมมอบตัวแล้ว คุณโทรแจ้งตำรวจมาที่นี่ได้เลย แม่ครับยายครับผมสั่ง
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก